สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับหมี่ซั่วมังกรทอง ของดีขึ้นชื่อของตำบลอรัญญิก อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ จะมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร เชิญไปรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อยากให้คุณพี่แนะนำตัวค่ะว่าพี่ชื่ออะไรแล้วก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์อะไรคะ
ค่ะพี่ชื่อปัดนะคะปัทมาทรงสัตย์ค่ะเป็นเจ้าของ กลุ่มหมี่ซั่วมังกรทองนะคะหรือบริษัทหมี่ซั่วมังกรทองจำกัดค่ะ ตอนนี้ก็คือผลิตเส้นหมี่ซั่วนะคะหมี่ซั่วแปรรูปเส้นหมี่ซั่วหลายรูปแบบมีทั้งหมี่ซั่วสมุนไพรหมี่ซั่ว ดั้งเดิมค่ะแล้วก็สามารถมาแปรรูปเป็นอาหารได้หลากหลายเมนูค่ะ
จุดเริ่มต้นแล้วก็ประวัติความเป็นมาของธุรกิจหมี่ซั่วค่ะ
จุดเริ่มต้นก็เริ่มต้นจาก การทำเส้นบะหมี่เนาะบะหมี่แล้วก็ได้ศึกษาเรียนรู้มาในเรื่องของการเส้นมีความชำนาญในการผลิตเส้นก็เราก็ได้พัฒนามาเป็นเส้นหมี่ซั่วค่ะ แล้วเราก็ทำมาจนถึงปัจจุบันนี้
การต่อยอดแล้วก็พัฒนาธุรกิจหมี่ซั่วของพี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ต่อยอดก็จากหมี่ซั่วเราก็จะมีแค่แบบเส้นธรรมดาไม่ได้มีเยอะแยะเหมือนปัจจุบันนี้ค่ะปัจจุบันก็จะมีเป็นเส้นแบนก็จะเป็นโรงงานเดียวที่มีเส้นแบนแล้วก็เป็นกลุ่มของสมุนไพรนะคะมีใบเตยฟักทองแครอทอัญชันแล้วก็เส้นไรซ์เบอร์รี่นะคะที่เป็นที่รู้จักนะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็จะมี หมี่ซั่ว เส้นแบนหมี่หยกหมี่เหลืองแล้วก็นำไปประกอบอาหารแทนพวกเส้นต่างๆได้หลายๆรูปแบบค่ะ
อยากให้พูดถึงความสัมพันธ์ของชุมชนกับวัฒนธรรมการกินหมี่ซั่วหน่อยได้ไหมคะ
วัฒนธรรมการทานหมี่ซั่วความสัมพันธ์ก็จะมีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนาะอดีตก็คือ จะทานเฉพาะในช่วงเทศกาล จะเป็นงานมงคลเนาะเทศกาลตรุษจีนหรือว่าสารทจีนอันนี้ความสัมพันธ์ของชุมชนเพราะว่าชุมชนในพิษณุโลกก็จะมีชุมชนของคนจีนอยู่เยอะพอสมควรค่ะปัจจุบันนี้ก็คือว่าหมี่ซั่วก็ได้เข้ามาเริ่มมีบทบาทในเมนูอาหารของคนในปัจจุบันเริ่มมีเยอะขึ้นค่ะ ในเมนูที่แตกต่างจากเดิม
ค่ะแล้วก็คำถามต่อมานะคะว่าคุณพี่อะได้สร้างรายได้ให้กับชุมชนได้มากแค่ไหนแล้วคะในการทำหมี่ซั่วค่ะ
สร้างรายได้ให้กับชุมชนก็อย่างเช่น เรื่องในเรื่องของแรงงาน
ค่ะ
ซึ่งโรงงานก็ตั้งอยู่แถวบิ๊กซีนะคะ ก็จะมีชาวบ้านหรือว่าคนที่ทำงานอยู่แถวๆนั้น ต้องการโอกาสในการทำงานก็จะเข้ามาทำงานในโรงงานอย่างเงี้ยค่ะเป็น ส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาแบบทำงานเป็นรายวันหรืออะไรรายเดือนอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นการสร้างโอกาสให้ชุมชนมากขึ้น
การทำธุรกิจหมี่ซั่วเนี่ยพี่เคยมีปัญหาหรือว่าตอนนี้ก็ยังมีปัญหาอะไรอยู่ไหมคะ
ปัญหาตอนนี้ก็จะมีเรื่องของก็จะเป็นเรื่องแรงงาน <chuckles> ใช่ที่ยังแบบว่าต้องเหมือนแบบยังไม่คงที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยแต่ก็จะแต่มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่ามันก็จะมีเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องอื่นเรื่องเส้นของเราก็เป็นไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าของเราก็จะเป็นสินค้าที่เป็นของดีประจำพิษณุโลกอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่
แล้วก็คำถามสุดท้ายค่ะก็อยากให้พี่ทิ้งช่องทางการติดต่อว่าเราจะซื้อหมี่ซั่วมังกรทองได้ตอนไหนหรือว่าสามารถทักไปทางไหนได้บ้างโทรที่ไหนได้บ้างอะค่ะ
อือฮึ อ๋อก็เส้นหมี่ซั่วของเรานะคะจริงๆแล้วเราขายมาเกือบ30ปีก็ขายมานานมากค่ะสามารถจะซื้อได้จริงๆทั่วประเทศไทยเลยอยู่ตรงไหนก็จะมีขายมีร้านขายของฝากที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของเรานะคะหมี่ซั่วมังกรทองหรืออย่างมาพิษณุโลกก็มาซื้อที่วัดใหญ่เนาะจะมีร้านค้าขายของฝากที่เป็นตัวแทนของเราอยู่หลายร้านเลยแล้วก็ถ้าไม่สะดวกก็สามารถอยู่ต่างจังหวัดสามารถที่จะสั่งขนส่งเอกชนเนี้ยค่ะ ติดต่อผ่านมาในเพจของหมี่ซั่วมังกรทองได้เลยค่ะ inbox ผ่านเข้ามาสั่งเนาะจะสามารถส่งให้ได้ทุกๆวันเลยค่ะหรือโทรมาที่ 0869271680 นะคะหรือว่าอยากจะทานเป็นเส้นก็จะมี food truck มาบริการให้แบบนี้อยู่ตรงวันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่มาบริการเป็นแบบผัดสำเร็จรูปค่ะอยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลรังสีค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่มากนะคะที่มาให้สัมภาษณ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
เมื่อเราได้เรียนรู้ถึงที่มาของหมี่ซั่วมังกรทองแล้ว กลุ่มของพวกเราจึงจัดโครงการหมี่ซั่ว เส้นสายแห่งภูมิปัญญา สร้างสรรค์ภาษาแห่งการเขียน ที่โรงเรียนวัดอรัญญิก เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักสินค้าโอท็อปประจำตำบลของตนเอง นั่นก็คือหมี่ซั่วมังกรทอง ทั้งเรื่องการผลิต การส่งออก การปรุงรส การเพิ่มมูลค่าให้ผลิตภัณฑ์ และการส่งเสริมอาชีพในชุมชน ผนวกกับการบูรณาการการสอนวิชาภาษาไทยควบคู่ไปด้วย เรื่องของการเขียนคำขวัญด้วยกลอนแปดหัวข้อของดีบ้านฉัน บนกล่องผลิตภัณฑ์ เด็กๆทุกคนต่างตั้งใจคิดและสร้างสรรค์ออกแบบกล่องผลิตภัณฑ์อย่างสวยงาม เมื่อนักเรียนทุกคนทำเสร็จเรียบร้อย ก็จะมีการคัดเลือกกล่องผลิตภัณฑ์ที่แต่งกลอนดี และออกแบบอย่างสร้างสรรค์ ให้รางวัลเป็นของเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการชื่นชมให้นักเรียนได้พัฒนาฝีมือต่อไป และรางวัลที่ทุกคนได้รับอย่างเท่าเทียมก็คือ ผัดหมี่ซั่ว ให้ทุกคนได้รับประทานกันอย่างเอร็ดอร่อย มีความสุข และได้ทบทวนความรู้ในบทเรียนอีกครั้ง
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ สองรอบใช่ไหมคะ อร่อยไหม
ยังไม่ได้กินอร่อย
อร่อยไหม
ทั้งความรู้ที่ได้รับเกี่ยวกับของดีจังหวัดพิษณุโลก และการจัดโครงการบูรณาการการสอนภาษาไทย ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนวัดอรัญญิก ทำให้กลุ่มของพวกเราได้รับประสบการณ์โดยตรงกับชุมชน โรงเรียน พวกเรารู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเผยแพร่สินค้าโอท็อปของชุมชน ให้หลายๆ คนได้รู้จักไม่มากก็น้อย และจะนำประสบการณ์ครั้งนี้ไปปรับใช้ และพัฒนาตนเองต่อไปในอนาคตค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ